รักที่ต่างไปกับเธอ อะไรนะ ว่า อ่า ต้อนเลิฟจีน ฮะต้อนเลิฟจีน อ่า อัลบั้มชื่อว่าต้อนเลิฟจีน จริง <laughs> อ่ารู้แล้วรู้แล้ว
เออ
ได้ได้ละ
เอาพี่ก๊อฟหนูจะได้กลับบ้านไหม
เฮ้ยพี่เรากลับไงพี่จีน
ฮะ
ใครมารับ พ่อมารับ
อืม
ถามพี่จีน
ขอโทษครั
<laughs> พ่อมารับใช่ไหม
บ ใช่
บอกพ่อยังบอกพ่อยัง
บอกแล้ว
ทางนายจุ๊บๆนะ
ก็พ่ออยากเห็นเห็นต้นตัวเป็นไปสักทีอ่ะ
อ๋อเหรอ จริงป่ะเดี๋ยวออกไปเลยเดี๋ยวออกไปหาเลยเนี่ย
จริง เออ
จริงป่ะไป
เราจะได้มั่นหมูมั่นหมายอะไรตกลงอะไรกันให้เรียบร้อย
น่าดิสุขขอให้นะ
เออ
มารับเลยเหรอพ่อมารับเหรอ มารับเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ต้องทำหน้าเสียใจขนาดนั้น
ไม่เสียใจจริง
ดูล่าเริงอยู่
อืมอย่าลืมเขียนนี่นะ
อ๋อ
PowerPoint พรุ่งนี้ ไม่อยู่นะพรุ่งนี้
ถ้าไม่เป็น PowerPoint อ่ะ
ไม่เขียนเป็นลายแล้วเขียนเป็น
ทำเป็น
ต้องทำยังไง
เขียน
PowerPoint
ไม่จริงๆก็เขียนใส่กระดาษแหละว่าเราจะหน้าแรกเราจะใส่อะไร
อ่าเดี๋ยวพี่ไปทำให้
ก็เราพูดเลยไม่ได้เหรอให้เขาฟังอ่ะ
ก็ก็ พี่เขาอยากให้มันดูแบบ
พรุ่งนี้ต้นอยู่ป่ะ
พรุ่งนี้อยู่
มีพิเศษพิเศษอะไรเงี้ย
อยู่เขาอยากให้มี present ในคอมพิวเตอร์ไง
อืมพร้อมใช่ไหม พร้อมเลย
ต้นต้นเขียนแล้วต้นเดี๋ยวให้พี่เข้าไป
อ๋อเหรอได้
นี่แสดงว่านี่ถ่ายซีนตากแดดเนี่ยมันเลยดำๆ
ดำใช่ไหม
อืม
ก็เนี่ยแหละใช้แรงงานเยอะเกินไปไม่ได้ดำ
ผอมด้วยเนี่ยแขนเมื่อวานก่อนเมื่อวานต้นอาทิตย์ยังรู้สึกเฮ้ยต้นล่ำขึ้นไหม
จริงเหรอมันดูสู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
กลับมาเหี่ยวยัง
แล้วทำหน้าครับตรงนี้เหรอ
แขนเล็กลงอ่ะ
อย่าพูดให้มันเสียกำลังใจดิเดี๋ยวจะต้องโชว์ อะไรอีก
นั่งฟังเพลงอยู่ก็เอามายกแล้ว
I'll make it love to you
วิดพื้นฟังฟังเพลงไปด้วยวิดพื้นไปด้วยเรา
เนาะ ก็จะสุดอะดิหรือนอกออก แล้วพระแพงอ่ะ
ถ้าแพงเดี๋ยวก็กลับแล้วนี่นั่งดูการ์ตูนเพลิดเพลินอยู่
ทำแล้ว
อ๋อเหรอ
ไม่รู้นั่งดูการ์ตูนหรือว่าการ์ตูนนั่งดูมัน
ทำทำเสร็จแล้วผมปวดอึมากเลยนะ
ฮะ
ผมปวดอึ
เออเดี๋ยว
ทำไมไม่เครียด
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะหาพี่ก๊อฟก่อน
ทำเขียนแป๊บนึง
อ๋อ
รอส่งน้องเนี่ย
อ๋อ พี่ก้องมันไม่ใส่ใจเลยอ่ะฮะ
ไม่ต้องเขียนแล้วก็ เดี๋ยวฝากพี่ก๊อฟไปเดี๋ยวพี่ไปทำให้
ทำไมไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนใส่กางเกงทรงนี้เลย
ทำไมอ่ะมันเป็นความจริงมันเป็นกางเกงขากระบอกเว้ยแล้วต้นอ่ะใส่มันก็เลยกลายเป็นขาม้า
ไม่แต่ว่าไม่เห็นมีใครได้กางเกงตรงนี้เลย
ขาเล็กไง
พี่ต้าไง
มีพี่ได้ พี่ได้ใส่ขาฟิตเปีย
พี่วิทย์ใส่กลายเป็นเดฟไปเลยอ่ะ
เพราะขาใหญ่ไง
โอ้ต้องขามีแค่นี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
นี่มันเท่าสองข้างเท่ากับสองข้างก็ตกขาที่ข้างเลย
จริงเหรอใช่ไงต้องถึงบอกไง คน ฮะต้องไปทางโน้นเขาจะมาส่งไง เอากล้องอะไรบ้าง
ดูแลตัวเอง
อ่ะ
ลองดูในแง่เดินทางดูแลตัวเองในแง่ทำอัลบั้ม
โอเค
ดูเลยนะ
ดูแลตัวเองในแง่
อัลบั้มคัตตั้มเบาหน้าเหมือนมาสิเลยไม่ต้องเป็นห่วง
เหรอเราไม่ได้ทำหัวหลิมอย่างนี้นี่ฮะ
อย่าเดี๋ยวจะเซลว่าอาทิตย์นี้เขาต้องโชว์สรีระเยอะ
เราสรีระไง
พี่เปิดให้ดู
ใส่ชุดแบบเดฟทั้งตัว
พี่มี
เดี๋ยวผม
เออเห็นไหมบ๊ายบายต้น
พี่ต้น
มาจีน
พี่บัลเลอร์ครับเดี๋ยวผมเขียน PowerPoint แล้วเดี๋ยวผมส่งไป แล้วทั้งชื่อเพลง
ต้องเขียนใส่ในไว้บอร์ดด้วยไหม
แล้วแต่เอง
ต้องดี
เป็นรุ่นเก่า
เอาเลยก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวพี่โทรหา
เออ
พอส